โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่ God Eater Resurrection อีกแล้วนะครับผมพาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่6แล้วใช่ไหมเออนั่นแหละนะหลังจากคราวที่แล้วในไลฟ์ผมได้ไปฟาร์มของมาเรียบร้อยนะไปฟาร์มพวกมิชชั่นฟรีมาเราก็มาต่อกันนเรื่องกันต่อดีกว่านะครับผมไปนเรื่องคราวที่แล้วนี่คือแต่ละคนยังเศร้าอยู่เลยนะจากเหตุการณ์ที่ลินโดหายไปนะครับผมโดนทิ้งไว้ไม่รู้เป็นตายายดียังไงนะแต่โอเคชิคก็ต้องเดินต่อไปครับ เราเดินหน้ามิชั่นเราต่อดีกว่าโซมะโคตะเหรอที่บังคับเอาใครไปได้คนเนาะไม่ได้อ๋อและในที่ผมไปสตรีมาคานอนนี่ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์มากครับเป็นเมดิกอย่างชัดเจนคอยไล่ฮิวเราได้แบบโคตนมีประโยชน์นะโอเคไปรู้สึกยังจะเอาสักุยะไปร่วมภารกิจในมิชชั่นหลักไม่ได้เหอ่ะ โอ้โหเดินเด้งมาเลยนะโคุณทัชปนะสวัสดีค่ะขอบคุณที่มาเยี่ยมอะไรพากมาที่นี่เหรอทำไมเหรอไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้จะมาว่าอะไรแล้วทำไมล่ะฉันอยากได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้นตรงๆจากปากเธออยากให้เธอบอกทุกอย่างที่เธอจำได้ในวันนั้นฉันรู้มันยาก แต่ฉันยอมรับไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ๋อยากจะให้ได้ยินจากปากอลิซ่างั้นแหละฉันได้ยินอดีตของเธอมาแล้วมันอาจจะไม่ง่ายแต่ช่วยบอกฉันหน่อยอ๋อฉันได้รับการรักษามาเป็นปีแล้ว รู้เรื่องนั้นหรือเปล่าอ่าฉันรู้รเมื่อพ่อแม่ฉันบางอย่างในตัวฉันมันอะ,อะไรวะแซฟเฟ็ปอ๋อเห็นโลกผ่านหน้าต่างมันต้องนานอ๋อ,อ,อย้ายจากโรงพยาบาลมาเป็นมาข้างในเฟนริวเลย นะกลายเป็นน in ิวไททันทีหมอเป็นคนดีแต่หอฉันดีใจที่มีโอกาสได้สู้ต่อคุณหมอเป็นคนสอนทุกอย่างวา้นแหละ อ๋อคือทุกอย่างหมอเป็นคนคอยดูแลว่างั้นแหละครับโอ้คุรุมะอ๋อเขาเป็นคนดีมากอ๋อไอ้หมอนั่นไงฉันขอโทษนะพูดต่อเถอะอลิซาอ๋อแล้วหมอก็พบไอ้อารากามีที่ฆ่าพ่อแม่เธอ สาบ้าว่าฉันจะหามันแต่ฉันจะฆ่ามันแต่ตอนนั้นที่ฉันเห็นหัวฉันโล่งไปหมดเลยเพรพอฉันเห็นลินโดเป็นไอสัตว์ไอสัตว์้ายตัวนั้นฉันรู้สึกในหัวใจฉันฉันชี้ปืนไปที่เขาแต่ฉันก็ลั่นไกลอ เห็นไหมไอหมอมัซึ่งกดจิตแน่นอนอลิซาฉันขอโทษฉันจะกลับมา 1, 3. 3. อีกทีเฮ้อโอ้โหเดินเด้งไปเลยนะฉันจะทำยังไงฉันทำ,ทำอะไรได้บ้าง <c oughs> บอกเป็นอย่างดอกนิวไทย์เหมือนกันนะเข้าใจกันดีนะ ไอหมอไอหมอชื่ออะไรวะโอกุระมาอาลึกญีเนี่ยชื่อแม่งอ่านยากชิบหายมามาลุยกันโลดเดี๋ยวต้องมีโอกาสได้ตามล่าไอหมอแน่ๆเลยเดี๋ยวนะรู้สึกจะมีตัวตัวใหม่เดี๋ยวล่อไอทุกตัวเล็กนี่ก่อนมานี่อ่า ล่อล่อเราก็ล่อซือออ้อมาไอาีอตัวเล็กก็ตายง่ายไม่ีเรียสไปไหนเลาไอหนูเออเรียบร้อยงามเขาให้โอเคตัวใหญ่นหนไปนู่นละปล่อยมันไปจัดการไอ้นี่ก่อนอย่าเดินกลับมานะอย่าเดินกลับมาเฮ้ยก่อนได้เปลี่ยนเย้อืออื เอ้ยเรียบร้อยโอ้โหตัวมันใหญ่จังวะเดิมฟ้ามั่งใหญ่กว่าคราวที่แล้วอีกเป็นตัวอะไรวะน่ะเดี๋ยวกําลังเดินแดกเลยอ๋อ้ยตรงไหนวะ

ต้องหัวใช่ไหมเมื่อกี้มาหนี่สิจะหนีไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้ามาให้ยิงดิเออตรงหัวพอได้อยู่มาแล้เลื่อนได้ละเลื่อนได้ละเคต่อเหลือยิงเหรอโอ,อ,อ้เออเออะ เดี๋ยวเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวเออเออเออโอ้มองไม่เห็นเว้ยหาหาเลยแดกอีกแล้วไม่ต้องกินเลยมานี่ไหนลงมาฮรับเข้าหัวเออต่อเออเร็วสี่ตายยากสมัตเออเดี๋ยว หนีไปไหนเล่าไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีเออโอ้โอเหนื่อยเหนื่อย่าพึ่งท <c oughs> ำแล้วว่าจริงเหรอเออเออ,เ,อ,อเรียบร้อยไม่ยากไม่ยาก ง่ำเขาให้คิงสติลนี่ไงได้จริงด้วยโอ้ใช้ได้ใช้ได้เก็บของให้หมดมาไม่อยากนะตัวนี้ง่ายดีอ๋อทิสสาไหวแล้วเหรออสับวันนี้

โอ้ยนี่ว่าอลิสาใหญ่เลยโอ้ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกเหมือนกันว่าได้เลยเดี๋ยวไปฟังพวกนั้นเลยมันพวกบ้าน่ะได้ข่าวของอไรกัมมีที่โจมตีลินโดแล้ว We've been seeing these weird origami pop up all over the place, like there's a story behind yeah. a At least, that's what I've been thinking. I'm gonna bail before I screw anything else up. Actually, I'd hoped to speak with you privately, so I was hoping, maybe... ถ้ามีเวลาบางทีสอนฉันหน่อยได้ไหมอ๋อให้สอนชู่ฉันไม่อยากให้มันเกิดอะไรขึ้นแบบอย่างนั้นอีกแล้วฉันจะได้ปกป้องคนที่ฉันแคร์ได้นะแปลติดขัดชะมัดเลยขอโทษครับโอเคอลิสากลับมาสู้ได้แล้วเยี่ยม มาโอเคนะอย่าคิดมากไอ้พวกนั้นมันพูดไปงั้นแหละโอเคมา <c oughs> ไหนมีอะไรต่อลุยเลยดีกว่าไทแรนดีโอเคไปเฮ้ยคราวนี้ไปกับลิซ่าสองคนว่ะว้าไปเดทันเลยทีเดียวไหวโคตะอดดิมึง <c oughs> ไปจาป้าไป อะไรทรซนสิชันไม่โอเคไหวนะลิสาลุยโลดมาผ้เจอวลนะอย่าคิดมากนะลุยเลยดีกว่าเดี๋ยวป่าสอนเองอุ๊ยชิชป่าปิวก่อนเดี๋ยว เอาเชืออย่างก่อนเอ้ยอลิสาไม่สู้เลยเหรอโอ้ลำบากแล้วนะอลิสาไม่เป็นไรเดี๋ยวป่าสอนเองป่าโซโลได้ไม่ต้องหวันือ้อยู่กับปา่านี่ไม่มีพลาดแน่นอนอลิสาอย่าไปตายสิวะโอ้มาเดี๋ยวป่าเคลียร์เองมา โอเคโอ้อลิสาคุณอลิสาคุณจะตายอยู่แล้วอลิสาไปฮิวไปมานี่อย่ายุ่งอลิสาดิไอ้บ้าไม่ต้องไปไหนเลยไปไหนเลยเอาปีไว้ฟันทีดีเออเดี๋ยวสิโอเคยังไหวอยู่เดี๋ยว ไปไหนไปนไหนเอออย่าทำอลิสาอย่าทำอลิสาเฮ้ยมานี่เออเออเออแหกไปดิแหกไปดิแหกไปดิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตเติมก่อนมาต่อนหน้าเลยเอองับเขาให้ งับเขาให้เรียบร้อยดูดู easy easy เรียบร้อย จบทริปพาอลิสาเที่ยวอ,อ,อาไหนๆก็กลับมาแล้วให้เขาหน่อย <S <S เอียไปไงอ่าเคเริ่มไหวแล้วสินะไหนมีมิชชั่นอะไรต่อต่ออีกสักมิชชั่นหนึ่งน่าจะทันเดี๋ยวนะโอเค เจอสองตัวใหญ่เหรอโอ้ลุยสองคนอีกแล้วจัดไปดิวะก่อนอื่นเติมของแป๊บพร้อมนะไปะจัดไปโอ้โหเจออีลูกตาก่อนเลยเออเออ ้อยเอาเออมาทิพย์ผ้าลิสาเที่ยวแล้อ้ตัวใหญ่ตรงนู้นมาไอ้หนูค o มอนเออเบิร์เต็มที่เบิร์เต็มที่มาหางนี่เออเออและ เติมเติมอริษายิงทีละนัดเองดูดิเนี่ยยิงทีละนัดจริงนะโอ้เว้ยชิบหายเหมือนจะสู้ได้แต่ก็ยังลำบากอยู่สินะเออมาดีเอาสิเออโออเต็มหน้ากูเลยเฮ้ยอลิษาฮิ้วได้ขอบพระคุณอย่างยิ่ง เออโอ้เยวเออโอ้ชิพายกูด,ด้วยไม่ใช่แค่อลิสากูด,ด้วยอิสาฮิวตัวเองด้วยเดี๋ยวตายห่านลูกมาเออเออเออยิงสวนไว้ยิงสวนไว้เฮ้ยยิงสวนไว,ว้เออพุ้นเขาสะใจอ่ะ หนีถึงกับหนีนอลิสาหิวก่อนลูก,อกอโอเคไปไหนแล้ววะแดกตรงนี้นั่งแดกใจเย็นเลยนะฮะงับเข้าให้เดี๋ยวโอเคงับเข้าให้อีกดอกหนึ่งดเดี๋ยวขอหางหน่อยเออข,อขอคนหางหน่อย เอาหางเฮ้ยเออเรียบร้อยมาตัวใหม่มาละโอเคเบิรส์สไทม์ไว้ก่อนเอาตัวเล็กให้เรียบร้อยก่อนมามันเห็นหรือยังเห็นแล้วล่ะเออเออ โอ้โหยิงยิงชุดเดียวตายเลยอะ่ะปืนอัพใหม่โคตรแรงโคตรขุมคารมอนเกิร์าตีนมาเร็วไอตีนเ,เ,เปิดก่อนได้เปรียบนี่อันนี้ต้องฟันขามันไม่ได้ขาดิเขาเรียกอะไรขี้บเออเดี๋ยวเออเออหนีไปดีหนีไปดี นีไ่ดีเออเอาดีเออ,อเอออย่าพึ่งงับโู้หลบได้ไงวะเนี่ยเอออย่าพึ่งอ,อย่าพึ่งหนีหนีไปไหนเล่าฉุนเฉียวฉุนเฉียวฉุนเฉียวใช่ไหมกระสุนกูนพร้อมแล้ว มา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 อย่าพึ่งอย่าเข้าใกล้มากนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอหนีไม่ได้แล้วเฮ้ยมาเออเออเออมันยิงสวนมันยิงสวนอย่าพึ่งอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้มากมันวันไหวเออเ้ออืออัดเต็มเหนียว เออจะตายแล้วนะเฮ้ยในปาฏิเฮ้ยเฮ้ยเออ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 โออโอ้ยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออกูกดสองลอดเลยฮู้เกือบตายไปแล้ว อลิสา,าไหวไหมลูกให้ตายเถอะตายสักทีเถอะมึงนแนยฮะจะตายยากไปไหนฮะเฮ้ยออืออือ,อ,อเดี๋ยวโอเคอือไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไล่อลิสาทำไมเหรออันนี้ไอเวนเอ้ยอือตายสักทีเถอะวะเออกว่าจะตายช่บหมถ้าการพาอลิสามาเดินเล่นมันจะยากขนาดนี้แสบเอ้ย แหน่มีชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกใจแล้วล่ะซีจะเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยนะโอ้เรียบร้อยอ๋อเรียกว่าอีซี่ได้เลยฮะโอเคมาต่อดีกว่า นะครับหลังจากโ okay, อเคอลิสาโอเคแล้วใช่ไหมในชื่ออะไรอ๋อโอ้ชวนไปมิชชั่นต้องแต่ตรงนี้ได้เลยเฟรมชิลนะโอ้เจอตัวนี้ด้วยจัดไปลุยสองคนอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายที่พาอลิสาทัวร์แล้วนะเพราะงั้นลุยกันเลยดีกว่ามา อลิสาคราวนี้ต้องช่วยยิงนะ,นะเราไม่ลุยเดี่ยวแล้วนะไอตัวนี้มันอึดเค <c oughs> ขอให้เป็นอันสุดท้ายเถอะจริงๆรู้สึกเริ่มเริ่มเซ็งจากการพาทัวร์อลิสาแล้วโอ้โหตัวใหญ่แม่งจัดไปปิดก่อนได้เปรียบเออ, <c oughs> อเบอร์สให้หมดโอ้แม่งโดดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งโอเคมาไอตัวนี้อึดอลิสาอย่าไปยิงข้างหน้ามันอลิสาช่วยหน่อยได้โปรดนะอย่ามาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งสิวะดูแล้วว่าต้องฮิลเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวโอ้โหดูมันแทงโอ้โหยิงไม่เข้าเลยวะเฮ้ คนลำบากอลิสาไม่ช่วยยิงเท่าไหร่อีกแล้วไม่ตายเถอะอลิสาช่วยกันน้อยเออไม่มากก็น้อยนะเราเหนื่อยนะอลิสานะเออเออยากบอกว่าพี่เหนื่อยมากได้โปรดอลิสา,าดูแลเด็กมันยากจากังวย เออมองไม่เห็นอย่ามือไหมเนี่ยฮะโอเคมาเอางั้นใช่ไหมเออใส่หน้าให้หมดเลยเออยิงเฮ้ยยิงเฮ้ยยิงหางยิงหางแรงยิงหางแรงอ๋อติดพิษเหรอเฮ้ยเจ๋งเจ๋งมานี่มามานี่มาโอเคเออเอาหางเน้นเน้น

เดี๋ยวล้มดีเออเดี๋ยวเหนื่อยโอ้โหแม่งกันยนับเลยเดี๋ยวโว้โหโว้โอย่าพึ่งยิงเออโอ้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 โจะตายหันจะตายหัน เฮ้ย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 ตายช่วยกูด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่งอลิสาหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนลูกอลิสาฮิวก่อนลูกฮิวก่อนลูกอลิสาไม่ฮิวเหรอเดี๋ยวอลิสาไปฮิวเอา เอ,อ okay, e โอเคเยี่ยมโหคนเหนื่อยเอ้ยอลิสาเริ่มสู้เยอะขึ้นปะวะใช่ไหมเร็วช่วยกันหน่อยเร็วโอ้โอ้โอ้เฮ้ยโลเริ่มกลามเริ่มแตกแล้วนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหน้าเริ่มกันไม่ได้แล้วนะเฮ้ย เอ้ยอืออืออือมีล้มมีล้มโอ๊ยเ๋ยวอย่าพึ่งเออโอ้ยเหนืน่อยชะมัดเลยอย่าแทงหมวดิเฮ้อืออือ โอ้โ้เดี๋ยว <ian> โอ้โคตรเหนื่อยเออเออเรียบร้อยสักทีเว้ยโอ้ก่อจะตายชิบหยเหนื่อยเงี้ย I think I have to figure out the rest on my own. <c oughs> I don't know if I'll return to active combat anytime soon, but I'll keep training, so I'll be ready if I need to. เมื่อนายจะไปเอ่อยังไม่เสร็จอีกเหรออลิสาเมื่อไหร่มึงจะเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยมากดูอยู่คนเดียวเนี่ยตายไปรอบหนึ่งด้วยชิบหายไหนหวังว่าอันนี้จะเป็นอันสุดท้ายนะ อลิสาพาทัวร์นานไปแล้วฮะยังไม่เสร็จอีกเหรอเมลอะไรอลิสาขอบคุณมากโอเคขอบคุณก็ดีจะเสร็จหรือ,อยัง Thank you so much h a p i y tearstone หรือก็ t ่อเตอร์ stone s h i e d ฮะ โอเคเอ้ยสาให้ของมาเหรออะไรอ่ะเทียสโตนเอ้ยอ่าโลวว่ะเก๋เก๋เกโลวสีฟ้าด้วยแต่เล็กไปไหมเอ้ยแต่น่าสนดีนะเป็นบังเกอร์ด้วยป่ะสาวให้มาก็ต้องใช้สิครับอัปเกรดได้ปะวะเฮ้ยอัปเกรดได้เว้ย ว้าไหนโอเคดูมงมิงขึ้นมาทันตาไหนไหวเลี่ยงวะอลิสาน่าจะไหวแล้วมัง้งไหนต่อไปก็วัเชือวัชละอีกแล้วเฮ้ยคราวนี้ลุยอลิสาเข้าได้แล้วเวย้ยโ,โอเคครับผม งั้นเราละไว้กันนะแค่นี้ก็นานเกินไปละสำหรับไอ้มิชชั่นหน้าที่อลิสาในสุดอลิสาก็กลับเข้ารวมกับเราได้นะโอเคได้โลมาด้วยอ้อถือว่าเป็นปักธงปักแฟกซ์เรียบร้อยเดินลุตอลิสาได้เลยโอเค้วเจอสำหรับพาร์ทนี้ก็ไว้แค่นี้กันครับผมเจอกันใหม่พาร์ทหน้า,าเป็นกําลังใจให้เราด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องกําลังใจให้คนอื่นแล้วกําลังใจให้เรานี่แหละโตรเหนื่อยเลยลุยอยู่คนเดียวมาตัง้งกี่มิชชั่นวะสาม นะโอ okay. เคแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า